คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเข้าใหม่ค่ะกับ Toyota Vios ตัว High หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นรถหน่วยงานกันอีกเช่นเคยค่ะ การันตีสภาพเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีก ใครสนใจรายละเอียดนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ แล้ววันนี้นะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถเล็กขนาดกลางพี่ๆขาใครที่มองหานะคะ เครื่องพันห้าอยู่นะคะ แล้วได้ฉายาว่าถึกอึดทนนะวันนี้จะพาไปรับชมกับ Toyota Vios ตัวท็อปสุดเลย และคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่วันนี้น้ำหนึ่งพามา แนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง กรุงเทพค่ะ เรามีรถให้เลือกมากถึง ห้าร้อย คันด้วยกันนะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูตัวรถเข้ามาได้เลย มาทดลองขับได้เลยค่ะ และในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ ทุกๆท่านค่ะนะแวะเข้ามาเข้ามารับชมเข้ามาดูรถเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ ปรึกษาได้ฟรีเลยนะคะเอาละค่ะนะเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันรุ่นนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดจะบอกว่าออปชันเนี่ยใครที่บอกว่า Vios ได้ออปชันมาเยอะตัว High เขาก็ให้มาเยอะเช่นเดียวกันนะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลค่ะนะคะ ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วแหละ แล้วตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะ รถแรกเข้ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย จะบอกว่ามีป้ายด้วยนะ ป้าย คิว ซี คิว ซี คิว ซี หลังช่องนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะต้องเก็บงานรายละเอียดนะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มี คิว ซี เข้าอีกทีหนึ่งด้วย เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ วันนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมตัวนี้นะ รอบๆคันเลยว่าคันนี้ได้มา เป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ว่ารถทุกคันนะคะ ที่ทุกๆท่านได้รับชมกันเนี่ย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ หากนำรถออกไปและเจอหลักฐานนะคะนำเข้ามาเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะพี่ๆค่ะ มั่นใจได้เลยที่นี่เป็นที่ของเจ้าของเขาเองด้วย เอาละค่ะมาดูด้านหน้ากันดีกว่า คันนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นตัว High น้ำหนึ่งจะบอกว่าเอ่อ Vios เนี่ยปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันสิบแปด เขาเปลี่ยนชื่อเรียกชื่อย่อยเนาะรุ่นย่อย ตัว High นี้เท่ากับตัว S นะ ตัวท็อปสุดเลย ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ได้ตัวช่องดักลมเนี่ยตรงเนี้ยได้เป็นสีสีเทาดำนะ ตัวนี้นะคะ ก็ดูตัวนี้เป็นโฉมโฉมล่าสุดของตัวเอาเออของตัว Vios นะคะ เป็นโฉม All New ตัว Vios เลยนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ พี่ๆขาเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเขาต้องไปเก็บงานนะคะเอ่อปรับสภาพกันอีกทีนึงด้วยนะคะอันนี้คือรถแรกเข้า ส่วนด้านข้างให้มองดูแบบด้านข้าง สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม และคันนี้ค่ะทรงสปอร์ตมากๆด้วยได้ล้อที่นะคะที่ได้เป็นสีแบบ two-tone นะคะโครเมียมตัดกับสีสีเทาดำนะคะตัดกับสีเทาดำอันนี้ได้เป็นยางนะคะสัปดาห์ที่ห้าสิบสองเออไม่ใช่ห้าสิบสองดิสัปดาห์ที่ห้า ยี่สิบสามยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะแล้วก็ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบหก นะก็คือแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะสำหรับ Vios ตัว High อ่ะน้ำหนึ่งให้ดูโช้คต่างๆตัวนี้นะคะภายในอาจจะมีขี้ฝุ่นหน่อยเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ปรับสภาพค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดนะคะชงรถเนาะอันนี้คือเป็นรถแรกเข้านะคะให้พี่ๆได้มารับชมในส่วนของรถเข้าใหม่ว่าสภาพเนี่ยเป็นยังไงนะสภาพอันนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะยังสภาพสวยปิ๊งขนาดนี้เลยกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายเป็นสีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสี best seller นะคะสีขายดีนะตัวนี้อ่ะมาดูภายในตรงนี้นิดนึงค่ะพี่ๆขาก่อนดูภายในกระจกเดิมกระจกเดิมนะคะด้านข้างได้เป็นกระจกเดิมค่ะมาดูภายในสักนิดนึงนะคะภายในพวกตัวน็อตต่างๆนะคะ อ่ะนี่น้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะประตูฝั่งนี้นะคะได้แบบเดิมนะคะได้แบบเดิมเลยนะคะแล้วก็ตัวน็อตแผ่นเพจค่ะพี่พี่ขานี่น้ำหนึ่งให้ดูนะคะใกล้ๆกันเลย สามารถเข้ามาทดลองขับได้แผ่นเพจปี สองพันยี่สิบ ก็คือตรงรุ่นตรงสเปคค่ะนะคะให้มั่นใจว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวรถตรงสเปคกระจกด้านหน้าเมื่อกี้ก็เป็นกระจกเดิมนะแล้วก็ป้ายภาษีต่างๆเป็นปีหกแปดแล้วนะเป็นปีหกแปดแล้วค่ะนะอ่ะในส่วนของตรงนี้ให้ดูนิดนึงอันนี้คือรถเข้าใหม่นะเดี๋ยวฟิล์มนะคะตรงนี้มีการเปลี่ยนให้นะคะพี่ไม่ต้องตกใจไปนะคะตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่เนี่ยให้ดูสภาพตัวรถสันเหลี่ยมคมต่างๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มไฟท้าย ด้านท้ายของเขาเนี่ยตรงนี้ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคิ้วขอบได้เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะคิ้วขอบได้เป็นแบบโครเมียมแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยจอดนอกจากได้กล้องมองหลังขณะถอยจอดแล้วนะคะก็ยังได้เซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีกด้วยนะคะเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ถอยเนาะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะนะอ่ะมาดูด้านหลังสักนิดนึงค่ะคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิด ด้านหลังให้ดูนะคะกุญแจ หนึ่งดอกนี้ก็สามารถเปิดได้ อันนี้ก็คือกุญแจของเขาเนาะตัว High จะได้เป็นตัวแบบ Smart Keyless นะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจเขาเรียกว่าอะไร Immobilizer นะคะ ก็คือปกป้องในเรื่องของการปลอมแปลงกุญแจด้วยนะคะ ถ้ารหัสไม่ตรงกันก็ไม่สามารถเปิดได้นะอ่ะมาดูด้านหลังด้านท้ายกันค่ะนะก็สามารถเปิดจากกุญแจก็ได้ หรือว่าเปิดจากด้านในก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งพามาดูโครงสร้างตัวรถกันด้วยดีกว่า ให้ดูด้านด้านหลังกันก่อนนะคะยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะนะคะ ซีลทางมะพร้าวนี่นะคะ อันนี้คือเป็นซีลเดิมจากโรงงานนะคะ โรงงานผลิตนะคะเขาทำมา แล้วก็มีรอยเมคอัพต่างๆ ด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัด ไม่มีรอยต่อ ตัวนี้นะคะไม่ใช่นะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นแผ่น damp นะคะ ก็เหมือนปิดเสียงรบกวนจากด้านนอกนะคะ มีทุกคันนะคะคันนี้ไปดูได้เลยนะคะ <laughs> อ่ะนี่ค่ะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ตรงนี้ ซีลนะคะ ทางมะพร้าวสวยมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยน้ำขังคราบน้ำขังนะคะพี่ๆค่ะ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถทักมาได้มาดูตัวรถคันนี้ได้ อันนี้จะเป็นตัว Vios ตัว High นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย แล้วก็น้ำหนึ่งขอให้ดูคานด้านหลังสักนิดนึงค่ะ พี่ๆค่ะ คานด้านหลังนะคะ นี่ พวกรอยเมคอัพต่างๆนะคะ ไม่มีโดนชนหนักนะคะ ไม่มีโดนยุบไปถึงคานด้านหลัง อันนี้คือสภาพเดิมสวยจริงๆ มาทดลองขับได้ได้ไฟส่องตรงห้องผู้โดยสารด้วยนะคะ อ่ะนี่ได้ไฟด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะมาดูตรงร่องน้ำรอยเมคอัพต่างๆ อยากรู้ว่าฝั่งไหนโดนชนไม่ชนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องเหมือนกันนะคะ ต้องมีรอยเหมือนกันนะเนี่ยค่ะให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆนะคะ แล้วก็ซีลซิลิโคนด้านข้างค่ะนะคะ จิกไปมีรอยเล็บไหมนะคะ ตรงนี้คือทำสีมาหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านท้ายของตัวรถคันนี้ตัว High ตัว High ก็คือได้ออปชันเยอะตัวท็อปสุดของ Toyota Vios เลยนะคะ นี่ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานผลิตนะคะอ่ะเป็นตัวสแตนเล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะนี่ก็คือได้ท้ายเดิมนะคะ พี่ๆขาสภาพสวยจริงๆนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ รถไม่ช้ำ มาดูฝั่งนี้กันมั่งไหมนะคะ ฝั่งห้องผู้โดยสารด้านหลัง ได้เป็นเบาะสีดำนะคะอ่าตัดกับสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ จะได้แบบเป็นสีแดงเลือดนกเนาะ พร้อมแผ่นยางรองนะคะ เรียบร้อยให้เรียบร้อยเลยด้านหลัง อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก่อนปล่อย เราก็จะใส่ให้นะคะ ใส่ให้ คันนี้ฟิล์มอาจจะมีชำรุดนิดนึงเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ค่ะพี่คะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้าง น้ำหนึ่งขออนุญาต นั่งดีกว่านะคะ เข้ามาดูด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพ เดี๋ยวพวงมาลัยเราเก็บงานให้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะได้มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันด้านซ้าย หน้าจอทัชสกรีนนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แล้วก็แอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบ แอล ซี ดี เนาะ นี่ค่ะ อ่ะ เกียร์ตัวนี้อ่อรุ่นนี้จะได้เกียร์เจ็ด speed นะเจ็ด speed เดี๋ยวน้ำหนึ่งขอเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มสตาร์ทนิดนึง อ่า นี่ค่ะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โล ก็ถือว่าระยะทางเอ่อเหมาะสมเป็นรถใช้งานนะคะพี่ๆขานะคะ แอร์ก็กดปุ่มนะคะ กดปุ่ม แอร์ auto นะคะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แบบ แอล ซี ดี เนาะนะคะอ่ะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ปรับแอร์นิดนึงนะคะ แอร์แรงไปหน่อยนะคะ ก็มีหน้าจอให้นะคะ มีเชื่อมนะคะ T-Link นะคะออรองรับได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ หรือว่าเป็นตัวบลูทูธได้หมด หน้าจอก็แบบว่ามีลูกเล่นให้เล่นเยอะแยะนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ได้เป็นสีดำตัดกับสีแดงเนาะ ดูด้านบนกันบ้างค่ะ กระจกมองหลังนะคะ มีตัวปรับลดแสง รุ่นนี้เป็นรุ่น High นะคะ ตัวท็อปสุดก็มี กล้องบันทึกภาพหน้าจอนะคะ จับทุกภาพขณะเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่บังแดดพร้อมกระจกนะคะ ยังมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ พี่ๆคะ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะศูนย์เอ่อจะบอกเบอร์ <laughs> ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ลืมตัว <laughs> นะสนใจทักเข้ามาได้ค่ะพี่พี่คะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของอันนี้พับพับไฟฟ้าปรับปรับไฟฟ้าตรงนี้ก็ปรับตรงนี้เนาะนะคะ ซ้ายขวาเป็นปุ่ม push start นะคะอ่ะกุญแจก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่พี่คะนะคะ กระจกมองข้างนะคะ นอกจากกระจกมองข้างแล้วกระจกด้านด้านข้างค่ะนะคะ กับประตูสี่บานก็ได้เป็นระบบไฟฟ้าที่เปิดด้านในนะคะ เป็นแบบเอ่อได้เป็นสีสีเทานะคะ ตรงนี้แล้วก็แผงประตูนะคะ ก็ได้เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ ตัวท็อปสุดจะได้เป็นสีนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ มา กระจกเดิมรอบคันนะคะ เท่าที่ดูคันนี้กระจกเดิมรอบคันเลย มาค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาเปิดดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันสักนิดหนึ่ง สนใจทักเข้ามานะคะอ่ะ หาที่เปิดก่อน มาค่ะ นี่แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เนาะสติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมเอ่อเดิมจากโรงงานก็อยู่ครบชัดเจนนะคะ ตัวรอยเมคอัพต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือสภาพตัวรถนะคะ และพี่ค่ะอย่าเพิ่งตกใจไปนะ น้ำหนึ่งแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพมกอยู่ครบชัดเจนนะคะ รอยเบ้าโช้คต่างๆนะคะเนี่ยค่ะมีรอยปั๊มนะคะ มีรอยปั๊มอยู่ครบนะคะหนึ่ง เอ่อ อาร์ หนึ่ง แอล นะคะนะคะ ก็จะอยู่ซ้ายขวา รอยเมคอัพต่างๆนะคะ ไฟด้านหน้าไฟเดิมนะ ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็คานด้านหน้านี่เขาเรียกว่าคานหม้อน้ำนะคะ คานหม้อน้ำ อืม ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ หากเจอหลักฐานนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็จะดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ก่อนปล่อยเราเช็คให้หมดค่ะนะคะ เช็คพวกของเหลว ดูแบตเตอรี่ น้ำมันเครื่องค่ะนะ แล้วก็มีการตรวจสภาพให้เบื้องต้นด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ พี่ๆขาค่าตัวคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง สี่แสนสองหมื่น เลยนะ เพราะว่าออกห้างจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ประหยัดไปเยอะมากๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้เป็นตัวท็อปสุดกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์แสนสาม สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะก็ ทักแชทนะคะ หรือว่าโทร เข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้น้ำหนึ่งพารับชมรถเข้าใหม่กับ Toyota Vios นะคะ ใครสนใจยังไงก็ทักเข้ามาหากันได้เลยนะคะ ในเรื่องของเครดิตนะคะ อย่าเก็บไว้ในใจนะ ยกหูโทรหาเข้ามาได้ค่ะ ปรึกษาได้ฟรีค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะ แล้วก็ที่ปรึกษาการขายที่น่ารักคอยปรึกษาคอยให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ